วัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง เอมมี่ ชาแนล อีกแล้วนะคะ ทุกคนช่องนะคะเว็บหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดห้ามพลาดเลยนะคะ ต้องช่อง เอมมี่ ชาแนล เท่านั้นนะคะ ทุกคนก่อนที่จะไปชมนะคะ เว็บหาเงินฟรีนะคะ หรือแอปหาเงินตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็มที่จะมาลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนเว็บตัวนี้นะคะเป็นเว็บหาเงินนะคะ ตัวใหม่ล่าสุด อาจจะยังไม่ใหม่ล่าสุดนะคะ อาจจะมีคนเคยเล่นไปแล้วนะคะ แต่ตัวนี้ยังทำงานได้อยู่เนาะนะคะ เป็นเว็บนะคะ nfix นะคะ .media เนาะนะคะ เป็นเว็บตัวนี้เลยนะคะ ทุกคนก็นะคะวิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยากเนาะนะคะ ให้ทุกคนนะคะคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปเอ็มเลยนะคะเอ็มจะทิ้งลิงก์สมัครนะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปเนาะนะคะพอทุกคนนะคะคลิกลิงก์ใต้ล่างคลิปแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาประมาณนี้เลยนะทุกคน อันนี้นะคะก็จะเป็นชื่อภาษาไทยที่เขาขึ้นมาให้เราเนาะนะคะ วิธีการสมัครนะคะก็ไม่ยากเลยนะคะ ทุกคนให้เรานะคะใส่เบอร์โทรเรานะคะพอเรานะคะใส่เบอร์โทรเสร็จนะคะ ให้เรานะคะกดที่คำว่าส่งนะคะ OTP นะคะ ตรงนี้นะคะ แนะนำนะคะให้เป็นเบอร์จริงเรานะคะ เพื่อที่เขานะคะจะส่งมาทางข้อความนะคะ เพื่อที่จะส่งรหัส OTP มาเนาะนะคะพอเขานะคะส่งรหัส OTP มาแล้วนะคะ ให้เรานะคะมากรอกที่คำว่ายืนยันรหัส OTP นะคะ ทุกคน พอเขาส่งมาแล้วนะคะ ให้เรามากรอกตรงที่รหัส OTP นะคะ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะคะ ตัวด้านล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นรหัสผ่านนะคะ ทุกคน รหัสผ่านนี้นะคะ ให้เราตั้งเองนะคะ หรือเราเอารหัสอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะปนตัวเลขก็ได้เนาะนะคะ แนะนำให้จดใส่สมุดนะคะ ทุกคนกันลืมเนาะนะคะ เพื่อที่เราจะเข้าระบบได้อย่างง่ายดายนะคะ ทุกคน ส่วนใส่รหัสผ่านอีกครั้งนะคะ ก็เป็นรหัสเดียวกันกับที่เราตั้งรหัสผ่านนะคะ ทุกคนให้ใส่เหมือนกันเลยเนาะนะคะ ส่วนรหัสอ้างอิงนะคะ เราไม่ใส่ก็ได้นะคะ เขาไม่บังคับเนาะนะคะ พอเรานะคะลงทะเบียนอะไรเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมานะคะ อีกหน้าตาแบบหนึ่งก็คือเขาจะให้เราเข้าสู่ระบบนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะขอข้ามไปที่เข้าสู่ระบบนะคะ เรานะคะเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนวิธีการล็อกอินนะคะ เข้าสู่ระบบนะคะ เขาจะให้เรานะคะใส่เบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ แล้วก็รหัสผ่านนะคะ ส่วนเบอร์โทรศัพท์ของเรานะคะ เราไม่ต้องใส่ศูนย์นำหน้านะคะ ให้เราใส่แค่ตัวเลขนะคะ แต่ตัดเลขศูนย์ออกนะคะ ทุกคนเพื่อที่เราจะเข้าสู่ระบบได้เนาะ ส่วนรหัสผ่านนะคะ ก็เป็นรหัสผ่านนะคะ ที่เราตั้งเองเลยนะคะ ทุกคนเอ็มจะขอเข้าสู่ระบบไปเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าเอ็มได้ทำการสมัครแล้วเนาะเรามาพบกันนะคะ ที่หน้าเว็บกันเลยนะคะ ทุกคนพอเรานะคะกรอกข้อมูลหรือเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนก็จะเป็นนะคะเป็นหน้าเว็บนะคะ ให้เรานะคะดูวิดีโอนะคะ หรือดู YouTube เนาะนะคะ วิธีการเล่นนะคะ ครั้งแรกเลยนะคะ ให้เรานะคะมาคลิกตรงที่คำว่า รับชมโฆษณานะคะ ก็คือตรงนี้นะคะจะได้เงินยังไงนะคะ ได้เงินนะคะด้วยการที่เรานะคะดูโฆษณาเนาะนะคะ เราดู YouTube ของเขานะคะ ก็คือเขาจะให้เรานะคะดู YouTube ของเขาเพื่อแลกเป็นเงินนะคะ ทุกคนตรงนี้นะคะจะสายฟรีนะคะ จะเล่นได้ถึง 30 บาทเลยนะคะ ทุกคนมาดูนะคะว่าเราต้องเล่นยังไงเนาะให้เราคลิกเข้าไปนะคะ ที่คำว่าชมโฆษณานะคะ ทุกคนตรงนี้เลยเนาะนะคะเดี๋ยวเอ็มจะคลิกให้ดูนะคะ พอเราเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ทุกคนเขาก็จะบอกว่าบัญชีทดลองนะคะ ก็คือสายฟรีเนาะนะคะ ให้เรานะคะคลิกเข้าไปที่บัญชีทดลองตรงนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาก็จะมีเงื่อนไขนะคะ ให้เราอ่านเนาะนะคะเขาจะเขียนว่าบัญชีทดลองนะคะ ใช้งานสามารถรับชมโฆษณานะคะฟรี 2 ชิ้นนะคะ เพื่อแลกรับ 30 เหรียญ Ncoin นะคะ ทุกคนภายใน 7 วัน เหรียญรางวัลสามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสด และหมุนวงล้อเสี่ยงโชคนะคะ ทุกคน Ncoin นี้นะคะก็จะคือ1 Ncoin นะคะจะเท่ากับนะคะ1บาทเนาะนะคะ เราชมวิดีโอตัวนี้นะคะ ทุกคนเราจะได้ 15 Ncoin นะคะ ก็คือเท่ากับ 15 บาทนะคะ ทุกคนต่อวันเนาะนะคะสำหรับสายฟรีนะคะ ทุกคนก็คือตัวนี้นะคะจะดูวิดีโอได้ค่ะ1ครั้งนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ แต่ถ้าทุกคนถามว่าจะได้ 30 บาทยังไงนะคะ เราต้องดูครบ 2 วันนะคะ ทุกคนถ้าครบ 2 วันเราก็จะได้ 30 วันนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ให้เรามาคลิกตรงวิดีโอนะคะ เพื่อทำการดูวิดีโอนะคะ แล้วก็ต้องนะคะดูวิดีโอให้จบนะคะ
My future
เพื่อที่เราจะ
is not determined.
แลกนะคะเป็นเงินนะคะ ทุกคนเราก็ต้อง ดูวิดีโอเขาให้จบเนาะนะคะ
There are no straight lines anymore. No clear-cut paths. The best way forward is the one I create.
สักครู่ นะคะ ก็คือนะคะให้เราดูนะคะ
With curiosity,
เดี๋ยวนะคะ สายเชิญเพื่อนก็จะมีนะคะเอ็นจะมาบอกอีกครั้งนึงนะคะว่าต้องเชิญเพื่อนยังไงเนาะนะคะ
confidence, and conviction.
อันนี้ สำหรับสายเชิญเพื่อน
My future is not determined.
นะคะทุกคน แต่ตัวนี้นะคะจะเป็นสำหรับสายฟรีเนาะนะคะ
I am.
เราก็ต้องดูให้จบ พอเราดูจบแล้วนะคะ เขาก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราสแกน QR code นะคะ ทุกคน เราจะไม่สแกนก็ได้นะคะสำหรับสายเชิญเพื่อนเนาะเขาบอกว่าเรานะคะต้องแชร์นะคะ เราถึงจะได้เงินนะคะ อันนี้นะคะเราไม่จำเป็นต้องแชร์ก็ได้นะคะ ทุกคนให้เรากดมาที่ไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ กดแบบหลอกๆก็ได้นะคะ มันก็จะขึ้นเงินให้อัตโนมัติเลยนะคะ ทุกคนเราไม่จำเป็นต้องไปแชร์จริง ๆนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ ให้เรานะคะมากดที่คำว่าไลน์ตรงนี้เนาะนะคะ พอเรานะคะกดที่คำว่าไลน์เสร็จแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ว่าโฆษณานี้ได้เล่นไปแล้วนะคะ ทุกคน พอมันขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ให้เรากดออกตรงนี้นะคะ ทุกคนแล้วนะคะเราจะเห็นเงินนะคะ ขึ้น 15 เหรียญนะคะ ก็คือเงินนะคะที่เราได้จากการดูวิดีโอนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ พอเราได้จากตรงนี้แล้วนะคะ ให้เรานะคะมากดที่คำว่าตรงที่เป็นรูปบ้านตรงนี้นะคะ ทุกคน พอเรานะคะมากดที่คำว่าเป็นรูปบ้านตรงนี้แล้วนะคะ ก็จะมีคนถามนะคะว่าเราต้องไปแลกเงินหรือแลกเหรียญยังไงเนาะนะคะ ให้เรานะคะมาคลิกตรงที่คำว่าแลกเหรียญตรงนี้นะคะ ทุกคน พอเรานะคะคลิกที่คำว่าแลกเหรียญตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ เขาจะบอกให้เรานะคะ ยืนยันตัวตนเนาะนะคะ ยืนยันตัวตน2นะคะ ทุกคนก็ให้เรานะคะ คลิกมาตรงนี้เลยนะคะ ทุกคน พอทุกคนนะคะ คลิกมาที่คำว่ายืนยันตัวตน2แล้วนะคะ เขาจะให้เรานะคะกรอกนะคะ ชื่อจริงของเรานะคะ บัญชีธนาคารนะคะ เลขที่บัญชีของเรานะคะ เพื่อที่เราจะนำเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ มาแลกเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารทุกคนนะคะ ส่วนบัญชีธนาคารนะคะ เขาก็จะมีจำกัดนะคะสำหรับเว็บของเขาเนาะนะคะ ก็จะมีให้เราเลือกเลยนะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะไปเลือกเอาเลยเนาะนะคะ ว่าทุกคนใช้เป็นบัญชีธนาคารตัวไหนนะคะ แล้วเราก็มากรอกใส่ตรงนี้เนาะนะคะ พอเรากรอกข้อมูลอะไรเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรามาบันทึกเนาะเลขบัญชีนะคะ ก็ต้องใส่ให้ตรงนะคะ ใส่ชื่อจริงนะคะ ให้ตรงกับบัญชีธนาคารนะคะ เวลาเขาทำการโอนเงิน จะได้ไม่ลำบากเนาะนะคะ แล้วนะคะเราก็ พอเรานะคะกรอกข้อมูลอะไรเสร็จนะคะเราก็กดบันทึกนะคะ ทุกคนให้เรานะคะมากดที่รูปบ้านตัวเดิมนะคะ เพื่อที่เราจะทำการนะคะเข้า ทำการเข้าหน้าแรกนะคะ หรือทำการเข้าในการไปเล่นอะไรต่างๆเนาะนะคะ ส่วนนะคะเสี่ยงโชคนี้นะคะ ก็จะเป็นการเสี่ยงโชคนะคะ หมุนวงล้อเนาะเขาก็บอกว่าวงล้อเสี่ยงโชคอยู่ระหว่างการปรับปรุงนะคะ ก็คือเราต้องรอนะคะ ให้เขาปรับปรุงนะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเว็บอะไรเขาก็ตามเนาะนะคะ แต่เราก็สามารถมาเสี่ยงโชคได้นะคะ แต่ทุกคนแต่ตอนนี้ยังเสี่ยงโชคไม่ได้เนาะนะคะเราก็มาชมแค่วิดีโอนะคะ เก็บ เหรียญ Ncoin นะคะ ทุกคนนะคะ15 บาทนะคะ ต่อวันเนาะนะคะ ดูได้นะคะ วันละครั้งนะคะ ทุกคนก็น่าจะครบ 30 บาท น่าจะถอนได้นะคะ ขั้นต่ำสำหรับเว็บตัวนี้เนาะนะคะ สำหรับนะคะสาย VIP นะคะ ทุกคน VIP นี้นะคะ เขาก็จะให้เราเติม VIP เนาะนะคะ ถามว่าเอ็มแนะนำไหมคะเอ็มไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าทุกการลงทุนนะคะ มีความเสี่ยงเนาะนะคะ จะแนะนำเป็นสายฟรีเท่านั้นนะคะ ก็คือแต่ถ้าใครนะคะ พอที่จะมีงบนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ คิดไตร่ตรองดีๆนะคะ ก่อนจะเล่นว่ามันน่าเล่นไหมอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนแต่เว็บที่มารีวิวนะคะ ก็เป็นเว็บมาใหม่ล่าสุดเป็นเว็บที่แบบยังไม่ปลิวนะคะ ทุกคนแต่เราก็การันตีไม่ได้นะคะ ว่ามันจะปลิววันไหนหรือจะบินวันไหนเนาะนะคะ เพราะว่ามันมาเร็วนะคะ ก็ไปเร็วเหมือนกันนะคะ เว็บตัวนี้ก็แนะนำนะคะ ให้เล่นเป็นสายฟรีนะคะ จะดีที่สุดเนาะนะคะสำหรับเว็บตัวนี้นะคะ ก็คือนะคะของเรานะคะสายฟรีนะคะเขาก็จะขึ้นสถานะปัจจุบันเนาะนะคะ ก็เป็นภายใน 7 วันนะคะ รับ 30 เหรียญ Ncoin นะคะ ภายใน 7 วันเนาะนะคะ รายได้นะคะ อันนี้สำหรับ VIP อีก VIP เป็น VIP น่าจะเป็น VIP แรกนะคะ หรือ VIP 2 อะไรก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าเราก็เพิ่งเข้ามาเหมือนกันนะคะ ทุกคนอาจจะงงๆบ้างนะคะ แต่ก็พยายามนะคะจะ กลั่นกรองรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะมาแนะนำให้ทุกคนนะคะ เพื่อที่จะเข้าใจในการหาเงินเนาะสำหรับเว็บตัวนี้เนาะนะคะ มันจะเขียนว่านะคะรายได้นะคะ210 บาทนะคะ 7 วัน ก็คือนะคะ ถ้าเราเติม VIP ตอนนี้นะคะเราก็จะได้นะคะ210 บาทนะคะ ต่อวันเนาะนะคะใน 7 วันนะคะ ทุกคน ส่วนตอนนี้นะคะรายได้นะคะ ก็จะประมาณ 2,700 บาทนะคะ ต่อเดือนนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ก็จะตกนะคะ น่าจะเดือนละ900หรือเปล่านะคะ ก็มันจะบอกว่าหนังสือสัญญา3เดือน ก็คือนะคะ เราจะ ทำกับงานกับเขาได้3เดือนนะคะสำหรับการลงทุนนะคะสำหรับในราคาที่น่าจะประมาณ 2,700 บาทนี้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะมันก็จะเป็นของสาย VIP หรือสายเติมเนาะนะคะ แต่เอ็มจะแนะนำให้เป็นสายปัจจุบันนะคะ ทุกคนยังไงเราก็ต้องเล่นสายปัจจุบันให้มันเสร็จก่อนนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะ พอมีงบพอมีอะไรหรือเราค่อยมาคิดอีกทีนะคะ ว่าเราจะลงทุนไปไหมนะคะ ทุกคน แล้วเรานะคะก็กดมาที่รูปม่านนะคะ เพื่อที่เราจะมาดูอะไรต่างๆ อีกอย่างหลายอย่างนะคะ ทุกคนเนาะนะคะ ส่วนนะคะเชิญเพื่อนนะคะสายเชิญเพื่อนนะคะ ให้เรานะคะคลิกมาที่ แชร์เพื่อรับรางวัลนะคะ ทุกคน พอเรานะคะกดที่คำแชร์เพื่อรับรางวัลแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรานะคะมากดที่ VIP ตรงนี้นะคะ ทุกคน อ๋อนะคะ มันเป็นหน้าตาเดียวกันนะคะ ทุกคน ก็มันจะเป็นนะคะ มันน่าจะเชิญเพื่อนได้แค่ประมาณ น่าจะ เปลี่ยนระบบใหม่แล้วนะคะ ทุกคน เพราะว่าตอนนั้นนะคะแรกๆมันน่าจะกดที่คำว่าแชร์เพื่อรับรางวัลนี้มันน่าจะมีคำว่าเชิญเพื่อนลืมนะคะ มันอาจจะอัปเดตระบบใหม่นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ อ๋อนะคะ มันน่าจะเป็นที่คำว่าแชร์ลิงก์นะคะ ทุกคน ใช่ค่ะ เป็นที่คำว่าแชร์ลิงก์นะคะ ทุกคน แอดมินก็สับสนนิดนึงนะคะ แอดมินก็ไม่ได้มาดูรายวันนะคะ ทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็ให้เรานะคะมากดที่คำว่าแชร์ลิงก์ตรงนี้นะคะสำหรับสายเชิญเพื่อนเนาะนะคะ ก็งงอยู่ทำไมต้องไปกดตรงที่เป็นของขวัญนะคะ ทุกคน เพราะว่า ทุกเว็บนะคะ มันจะเป็นรูปของของขวัญนะคะสำหรับเชิญเพื่อนนะคะ อันนี้ค่ะอาจจะปรับเปลี่ยนใหม่นะคะ ให้เป็นตรงที่คำว่าแชร์ลิงก์นะคะ ทุกคนเนาะนะคะ เขานะคะจะให้เรานะคะคัดลอกลิงก์นะคะ เพื่อแชร์ไปให้เพื่อนๆเนาะนะคะเราก็จะได้เปอร์เซ็นต์กับเขาอะไรประมาณนี้เนาะนะคะสำหรับเว็บตรงนี้นะคะ ให้เรานะคะแชร์นะคะ แล้วก็ไปเอาเปอร์เซ็นต์กับเขานะคะ ทุกคนเนาะนะคะสำหรับ เพื่อที่เราจะมาแลกเป็น Ncoin นะคะ เป็นเงินเนาะนะคะสำหรับตัวนี้เนาะก็กดคัดลอกนะคะ ทุกคนคัดลอกแล้วก็ไปวางนะคะในเฟซนะคะ หรือใน IG นะคะ ใน LINE ในอะไรก็ได้นะคะ ที่ทุกคนถนัดหรือเพื่อนทุกคนเยอะนะคะ ทุกคนก็ให้เราไปวางได้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะเขาก็จะเป็นตารางนะคะ ตารางเงินเนาะว่าตาราง รายได้ที่เราจะได้กับเพื่อนหรือแบบโดยหักกี่เปอร์เซ็นต์ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ทุกคนก็ให้ทุกคนนะคะไปอ่านรายละเอียดพิจารณาดูเนาะนะคะ แต่ถ้าใครนะคะไม่เข้าใจก็ติดต่อแอดมินนะคะ สอบถามแอดมินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่เขาเขียนว่าฝ่าย บริการลูกค้านะคะ ทุกคนให้ทุกคนนะคะไปติดต่อแอดมินได้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเนาะนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับเว็บหาเงินตัวนี้เนาะนะคะ มีอะไรแบบจะสอบถามนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ทิ้งคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะเดี๋ยวเอ็มจะไปตอบเนาะนะคะ ว่าทุกคนสงสัยอะไรนะคะ ก็จะไปตอบนะคะ ทุกคน เดี๋ยวแอดมินนะคะ ก็จะตอบนะคะ ตามที่แอดมินแบบพอเข้าใจนะคะสำหรับเว็บตัวนี้เนาะเพราะว่าเป็นเว็บมาใหม่นะคะแอดมินก็พยายามจะ อ่านรายละเอียดก่อนนะคะเดี๋ยวแอดมินจะมาลงอีกครั้งนะคะ อีกคลิป หรืออาจจะเป็นคลิปต่อไปนะคะ ที่แอดมินจะมาบอกรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ทุกคน ก็ให้ทุกคนนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะไปตอบเรื่อยๆเนาะนะคะสำหรับนะคะส่วนเว็บอื่นๆที่แอดมินเคยลงไปหรือที่แบบเคยรีวิวไปนะคะ ก็ ให้ทุกคนนะคะทักมาสอบถามได้นะคะ ทุกคนนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะทักมาไลน์ส่วนตัวก็ทักมาได้นะคะ แต่แอดมินอาจจะมีเวลาตอบบ้างหรือไม่มีเวลาตอบบ้างแต่ก็พยายามนะคะ จะตอบให้ครบทุกคนเนาะนะคะ ก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ เดี๋ยวแอดมินนะคะจะมาลงรีวิวนะคะ เว็บหาเงินเรื่อยๆนะคะ ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ กดติดตามนะคะ กดแชร์นะคะ กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็ กดไลค์ด้วยนะคะ ทุกคนเนาะเพื่อที่จะไม่พลาดเว็บหาเงินต่อไปนะคะเดี๋ยวเอ็มจะมาลงเรื่อยๆนะคะ ทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องเอมมี่ชาแนลนะคะ เพื่อที่จะมีกำลังใจนะคะ ได้มาลงคลิปเรื่อยๆเนาะนะคะ ทุกคนจะไม่ได้พลาดนะคะเว็บหาเงินฟรีเนาะนะคะ สภาพอากาศแปรปรวนนะคะ ก็ให้ทุกคนนะคะ รักษาสุขภาพร่างกายด้วยเนาะนะคะแอดมินก็คอแห้งบ้างนะคะ ก็กินน้ำก็แนะนำทุกคนนะคะ กินน้ำเยอะๆนะคะ แล้วก็ล้างมือนะคะด้วยเจลแอลกอฮอล์เนาะนะคะ แล้วก็ใส่แมสป้องกันโรคระบาดโควิดนะคะ ก็น่าจะเดือนกว่าๆหรือเดือนต่อไปอาจจะแบบสถานการณ์อาจจะดีขึ้นนะคะ วัคซีนก็เข้ามาแล้วเนาะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะดูแลสุขภาพร่างกายด้วยเนาะด้วยความห่วงใยจากช่องเอมมี่ชาแนลนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบเนาะนะคะ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาชมเว็บหาเงินหรือคลิปหาเงินของเอ็มเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะเว็บหาเงินฟรีเนาะนะคะ มีอะไรดีๆก็มาแบ่งปันความรู้กันได้นะคะ ทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบนะคะ ก็ก่อนไปนะคะ ก็รักทุกคนมากๆนะคะบาย